คันนี้แน่นนิดนึงเพราะว่าไม่เคยแกะไม่เคยดึงเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยมากๆเลย ไม่บิดเบี้ยวเลยนะคะคันนี้จะบอกว่าราคาเบามากเลยนะ สวัสดีค่ะพบกับเชอตามรถบ้านพลอยขวัญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตามเอารถเจ็ดที่นั่งที่สามารถใช้เป็นรถครอบครัวได้ ดูแลรักษาก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าราคาเพียง สามแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ จะเป็นคันไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก คันนี้เลยค่ะ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า G คันนี้นะคะ ปี สิบสอง สีขาวผิวพรรณนี่เดิมๆเลยนะคะ สวยๆเลยไม่เคยทำสีเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ถ้าตรวจเจอยินดีคืนเงินเต็มจำนวนไปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาชมสภาพแล้วก็ออปชั่นด้านในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันที่ตัวไฟกันก่อนเลยค่ะ ตัวไฟนะคะจะเป็นไฟ multi reflector นะคะ สวยๆใสๆไม่มีรอยแตกอะไรเลยนะ คือ ดีมากนะคะรถเจ็ดปีมาแล้วได้ขนาดนี้ก็คือยังสวยอยู่เลย แล้วส่วนตัวกระจังหน้านะคะ นี่ตัดโครเมียมแบบนี้เลย สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ เห็นชัดเจนไม่มีรอยถลอกนะคะ คันนี้เขามีตัวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ อ่ามาดูต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ตัวล้อของเขานะคะ เป็นล้ออลอยนะคะ ขอบ สิบห้า แล้วก็ตัวยางเนี่ยก็คือยังใหม่มากเลยนะ save งบเราไปได้อีกยาวๆเลย เพราะว่ายังไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนนะคะ ถ้าซื้อคันนี้ไปเนี่ยดอกยางอะไรก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ แน่นๆเลยนะ นี่ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ยังมีดอกยางอยู่เลย ซุ้มล้อด้านในก็คือยังสวยๆอยู่เลยนะคะ อ่า ส่วน กระจกมองข้างนะคะ ไม่มีไฟเลี้ยวมาให้เนอะแล้วก็ พับอัตโนมือนะคะ ตรงนี้อ่าแต่ว่ายังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ สีสันของเขาก็สวยอ่าแล้วก็ตัวมือจับนะคะ สีขาวสีเดียวกับตัวรถทั้งสี่บานนะคะ นี่ ให้ดูโครงสร้างกันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ดูโครงสร้างแหละเพราะว่าหลายๆคนน่ะ น่าจะแบบเอออยากเห็นคันนี้แน่นนิดนึงเพราะว่าไม่เคยแกะไม่เคยดึงเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยมากๆเลย ไม่บิดเบี้ยวเลยนะคะคันนี้ อ่า ไปชมด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ด้านหลังก็มาแบบ เท่ๆเรียบหรูธรรมดาธรรมดานะคะ ไม่ได้มีออปชั่นอะไรมากมายเนอะก็มีตัวสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ ตัวไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็กระจกไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะ ตัวไฟท้ายของเขานี่ก็สวยๆใสๆเลยเนาะไม่มีรอยอะไรเลย ไม่ติดเหลืองด้วยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีหลอดขาดไม่มีหลอดแตกนะคะ สัญลักษณ์ Avanza หนึ่งจุดห้า G นะคะ ก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ ไม่มีถลอก มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดด้วยนะคะด้านล่าง ความปลอดภัยคันนี้เขาก็ให้มาเหมือนกันนะคะ อ่า มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ชึบ เป็นระบบโช้คอัพ คิดว่าใส่ของได้ไม่เยอะใช่ไหม คันนี้เนี่ยเขาสามารถปรับเบาะได้ด้วยนะ พับเบาะนะคะ ก็นี่จุของได้เยอะพอสมควรเลย ไปต่างจังหวัดเนี่ยเหลือๆเลยนะคะ นั่ง สี่ห้า คนข้างหน้าเนี่ยได้สบายๆเลยนะคะ หรือว่าจะไปตั้งแคมป์เนี่ยอะไรได้หมดเลยนะ เนี่ยยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันต่อเลยค่ะ ด้านในของเจ้าตัว Avanza คันนี้นะคะ จะบอกว่ากว้างขวางแล้วก็ดูโปร่งโล่งมากๆเลยนะคะ ขาแข้งเหยียดได้ตามสบาย headroom ก็เหลือๆนะคะ ส่วนตัวเบาะก็คือนั่งสบายกระชับมากเลยนะคะ เป็นเบาะหนังที่ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องเก็บภาพไปฝากกันนะคะ ว่าเบาะเนี่ยสวยแล้วก็งานเนียบมากจริงๆนะคะอ่ะมาดูกันที่ตัวพวงมาลัย พวงมาลัยตรงนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย power ที่อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเนอะเพราะว่าผ่านการใช้งานมาเจ็ดปีแล้วนะคะ ก็อาจจะมีบ้างเนาะ แต่ว่าร่องรอยอะไรแตกๆตรงนี้เนี่ยก็คือไม่มีเลยนะคะ สวยงามนะคะ จับถนัดมือดี ตัวเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ เลขไมล์ประมาณแสนสี่กว่าๆนะคะ ตัวสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นโชว์ตามปกตินะคะ รถไม่มีปัญหาอะไรเลย ตัวแอร์คันนี้เย็นมากๆเลยนะคะ ลมนี่พัดสบายใจมาก แล้วก็เป็นแอร์ระบบ manual นะคะ ปรับระดับได้นะคะ ความเย็นนะ แล้วก็ปรับนี่ได้นะคะ นี่ ส่วนตัวเครื่องเล่นนะคะ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth เอ็ม พี สาม อะไรได้หมดเลยนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ตัว ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้ อ่า ส่วนตัวเกียร์นะคะ ก็สวยงาม ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะ คือเกียร์เหมือนใหม่มากเลยนะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็มีช่องปลั๊ก สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ ด้านหน้า ด้านล่างเนาะ อ่า คันนี้อาจจะไม่เน้นออปชันไม่เน้นอะไรมากนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถใช้งานที่ดูแลง่ายแล้วก็ไม่จุกจิกด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ว่าจะกว้างแค่ไหนสำหรับแถวที่สองของเจ้า Avanza คันนี้นะคะ จะบอกว่านั่งสบายมาก เบาะเขาแบบเป็นเบาะหนังที่นุ่ม นั่งสบายคือ แล้วก็ช่วงขาก็ยืดขาได้สบายๆ ช่วง headroom ก็ยังเหลือๆนะคะ เหมาะกับไปเที่ยวต่างจังหวัดแคมปิ้งนู่นนี่นั่นมากๆเลย เหมาะกับเป็นรถครอบครัวสุดๆนะคะคันนี้ แล้วก็ถ้ายังคิดว่าจุของไม่พอใช่ไหม พับเบาะแถวที่สามก็แล้ว เบาะแถวที่สองก็ยังพับได้ด้วยนะคะ นี่พับให้ดู มันพับได้ขนาดนี้เลยนะ จุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าไปไหนกันสองคนเนี่ยก็คือจุของได้สบายๆเลยไม่ต้องห่วงนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ และยังไม่พอคันนี้เขามีแอร์มาให้ด้วยนะคะ ตรงแถวที่สองเนี่ยสามารถปรับความเย็นได้ถึงสามระดับด้วยนะคะ นี่ แล้วแอร์คันนี้เนี่ยเย็นจริงๆนะ เออ ลมแรงมากเลยนะคะ สบายมากเลย อย่างที่ตำบอกนะคะว่าไม่เน้นออปชั่น แต่ว่าเน้นใช้งานที่มันสะดวกสบาย เดี๋ยวพาไปชมตัวห้องเครื่องกันเลยค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องของเจ้า Avanza คันนี้นะคะ เขาก็ให้มา หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้าด้วยกันค่ะ เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ ตัวเครื่องเนี่ย โอ้โห จะบอกว่าใหม่มากๆเลย เงาสวยเลยนะคะ คันนี้เนี่ย ไม่มีร่องรอยอะไรเลยเนาะ คือห้องเครื่องจะบอกว่าแห้งๆเลยนะคะ ไม่มีตรงไหนที่รั่วตรงไหนที่ซึมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวน็อตด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยแงะ ไม่เคยไขนะคะ สวยๆ สีเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนเขาก็ให้มาด้วยนะคะอ่าสติกเกอร์ต่างๆนะคะ มอกสติกเกอร์ป้ายคำเตือนก็ยังอยู่ครบทุกจุด เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ ตัวรูกลมๆทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็อ่ะนี่ติดให้ดูนะคะว่าเป็นขอบยางเนี่ยจิกก็ยังเป็นรอยเล็บอยู่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวคานนะคะ ก็สีเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่เคยทำเลย ก็คือแข็งแรงไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ รับประกันเลย เดี๋ยวตั้มจะมาสรุปราคากันเลยดีกว่าค่ะว่า Avanza คันนี้เนี่ย รถบ้านพลอยขวัญจะขายเท่าไหร่ ก็อย่างที่ตั้มบอกไปนะคะว่า Avanza คันนี้เนี่ยเน้นใช้งานเป็นหลักเนาะอาจจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากนะคะ เพราะว่าเป็นรถครอบครัวสบายๆนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ รถบ้านพลอยขวัญขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาจะบอกว่าราคาเบามากเลยนะกับ รถที่ คือมันอเนกประสงค์ทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าจะเป็นรถครอบครัวก็ได้ รถบรรทุกของก็ได้นะคะ คือเอาไปใช้กันได้ตามสบายเลยหลากหลายมากๆนะคะ หลากหลายการใช้งาน ใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะ หรือว่าติดต่อมาทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะคะ รถบ้านพลอยขวัญจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะสำหรับวันนี้แตมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรถบ้านพลอยขวัญของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ